สวัสดีครับ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ มื้อนี้แบกเป้เลาะ มีโอกาสมาต่างจังหวัดนะครับ มาชมบรรยากาศ ความเป็นอีสาน เอกลักษณ์ วัฒนธรรม และวิวทิวทัศน์ของชาวอีสานนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาว บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ ท้องไร่ท้องนาเพิ่นก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็รอวัน หน้าฝนมา ช่วงนี้เราก็ ลมแรงหน่อยนึงนะครับ ก็รักษาสุขภาพกัน ลมแรงมาเราก็ทำการปล่อยว่าวนะครับ ซึ่งประเพณีของชาวอีสานก็แล่นว่าวนะครับ ซึ่ง ก็ มีว่าวหลายรูปแบบนะครับ ตาม ที่เราต้องการว่าเราสิเฮ็ดสไตล์ใดนะครับ วันนี้ผมก็มาถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่มีโอกาสกลับมาบ้านเรามา แล่นว่าวแล้วก็บินโดรนให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม ภาพงามๆนะครับ จุดตั้งของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ตัดผ่านด้วยว่าวนะครับ ลมใส่เสียงสนู ดังวูวูวู เป็นความงามที่หาบ่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับ วัฒนธรรมแบบอีสานแบบนี้นะครับ ซึ่งความ งามงดงามแบบนี้นะครับ ผู้ใดอยากมาท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมอีสานช่วงนี้นะครับ ก็มีวัฒนธรรมต่างๆให้ได้เยี่ยมชมมากมายหลากหลายนะครับ อีสานเฮา ก็ถือว่าเป็นภาคที่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ป่าไม้นะครับ สมัยก่อนอาจจะ ว่าเป็นอีสานแล้งนะครับ เดี๋ยวผมอยากจูงมือท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ มาเบิ่งว่าอีสานยุคใหม่ของเราณ ปัจจุบันนี้ก็ ความเจริญทางวัฒนธรรมวัตถุนะครับ ก็คืบคลานเข้ามา แล้วก็แต่ว่าความเป็นเอกลักษณ์ ความขนบธรรมเนียมประเพณีฮีต12คอง14ก็ยังคง สืบสานอนุรักษ์ชั่วลูกชั่วหลานของชาวอีสาน คือเก่านะครับ ให้เบิ่งคลิปนี้ก็ คิดว่าอาจจะคิดฮอดบ้านนะครับ พวกไปทำงานต่างประเทศต่างแดนนะครับ เห็นความงามของที่แบกเป้เลาะถ่ายทอดให้ ก็ถือว่าเป็นความสุขส่งมอบให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ เป็นอีกความงามหนึ่งที่หาบ่ได้อีกแล้วนะครับ คันแม่นอยู่ในเมืองก็สิเป็นป่าปูนนะครับ คันแม่นอีสานก็สิมีนี่แหละครับ ไร่นาสาโท แล้วก็ความงดงามต่างๆนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับ มื้อนี้แบกเป้เลาะก็ขอถ่ายทอดความงดงามของหมู่บ้านนาสีนวลนะครับ ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นอีกดินแดนหนึ่งของถิ่นภูไทยนะครับ ในพ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับ กับภาพที่มุมสูงของโดรน ซึ่งจะหาเบิ่งก็ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็ส่วนมากจะเป็นภาพมุมต่ำ คันมุมสูงมันก็จะเห็นอีกมุมมองเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ เห็นพืชไร่นาสาโทนะครับ ภูขอกภูเขาและมุมกว้างต่างๆ ที่หาความสุขจากท้องไร่ท้องนาเฮานี่ เพื่ออนุรักษ์และสืบสานตราบลูกตราบหลานนะครับ ได้มาอนุรักษ์สิ่งวัฒนธรรมของชาวอีสานสืบต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้แบกเป้เลาะกะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ